คดีนี้ไปดูวันเศร้าๆของนักพนันที่น่าเห็นอกเห็นใจเห็นอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกณรงค์บุญธรรม ข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไปจับการพนันที่บ้านแห่งหนึ่ง
คุณตำรวจจับนักพนันได้ทั้งวงเลยครับแหม
พนัน เดินเข้าไปตรงนี้เลย ไปไปไปในห้องขังเลย
ดูสิครับมาละหน้าเศร้ากันเชียวทำผิดก็เงี้ยแหละ ที่ตอนเล่นนะไม่นึกนะ <laughs> โดนจับแล้วเป็นไง
พี่ นักพนันเนี่ยน่าเศร้าหมดเลยนะ
โอ้โห ไม่ให้เศร้าได้ยังไง ก็จับมาวันเสาร์อย่างนี้ กว่าจะส่งฟ้องศาลนู่นวันจันทร์
โอ้โห
ต้องติดอยู่เงี้ยหลายคืนเลย
โอ้ยาวเลยอ่ะ
น่าสงสารนะ โอ้ย ทำไงไม่ได้แล้ว ทำใจไหมไปทำใจ
เออทำใจเถอะไปแม่น่าสงสารก็น่าสงสารอยู่แต่เขาทำผิดนี่ด้วยความสงสารคุณตำรวจก็กำลังจะออกเวรนะครับเขาแวะไปซะหน่อยก็สงสารน่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะ เป็นไงกันบ้าง เอ๊ะเสียงอะไรอะทำอะไรกันนะฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันผู้ต้องหา อ่ะเล่นไพ่มันเล่นไพ่โอ้โหถูกจับติดคุกยังเล่นไพ่ได้อีกนี่มันกลางคุกเลยนะเนี่ยมันยังเอาอะ ต้องจับแล้วล่ะ
ก็จับแล้วไงติดคุกอยู่เนี่ย เออจับอะไรอ่ะ
เออเออว่ะ
ติดคุกแล้วนี่
เอ๊ะเราหรือเรางง เออจริงจริงจับจับกับจับแล้วแล้วติดคุกก็ติดแล้วเอ้างงเลยคุณตำรวจงงเลยเอาเอาโอ้โห ตำรวจเนี่ยต้องพลิกกฎหมายกันมึงหงิกเลยนะไอ้พวกผู้ต้องหาแห่งปีอย่างพวกแกเนี่ยสามารถซ่อนของมาเล่นไพ่เล่นไพ่กลางห้องขังด้วยไม่มีอะไรจะกล่าวนอกจากสุดยอด
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่ เอ๋ย
แต่ได้สังเกตเห็นว่านักพนันอยู่ในห้องควบคุมจับกลุ่มกันทำอะไรอยู่ปรากฏว่าฟักไพ่ยังซ่อนไพ่มาอีกเลยพนันพยายามจะเล่นพนันกันทุกที่แม้กระทั่งถูกจับแล้ว
เล่นไพ่ในห้องขังว่าแปลกแล้วเอาไพ่เข้ามาได้ยังไงยิ่งแปลกกว่า
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกณรงค์บุญธรรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องเอาไพ่ไปเล่นในคุก